สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้องทั้งโลก สวัสดีพี่น้องทุกคน สวัสดีแมวบองโอนกรุบกรุบเคเนียเด้อจ้ะ กินง่ายอยู่ง่ายสไตล์แม่เว็บ มาอีกแล้ว วันนี้ไม่ได้ลดน้ำหนักหรอก <laughs> อยากหัวเราะ วันนี้มากินข้าวผัดผักรวมจ้าแม่เว็บทำเองจ้ามาเด้อดีข้าวผัดผักรวม ไม่ได้ลดน้ำหนักอีกแล้ว <laughs> หิว ตื่นมาก็หิวทำนั่งดูพี่น้องกินเนาะใครจะทนได้มันลดน้ำหนักไม่ได้หรอกจ้าพี่น้องเอ้ย <laughs> มาเด้อ มากินกับแม่แวบเด้อ <laughs> อยากหัวเราะตัวเอง กินผักได้ สองวันมั้ง <laughs> หิวทนไม่ได้แล้วพี่น้องจ้า ทำกินดีกว่า ไอ้คนนั้นก็กินอย่างนี้คนนี้ก็กินงั้นเหรอเคยเหลือ ไม่ไหวแล้วฉันไม่ไหวแล้ว ฉันกินแต่ผักไม่ได้แล้ว ฉันต้องมากินข้าวดูสิพูนจานเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ <laughs> อยากหัวเราะ อืม ผัดผักรวมมีแครอทมี ผักข้าวโพดข้าวโพดมีเอ่อ มะเขือเทศ มีถั่วลันเตา <laughs> อยากหัวเราะ พูนจานเลยพี่น้อง ข้าวผัดผักข้าว <laughs> ผัดผักรวม ผัก เด็ดออก มีเห็ดด้วย ลืมบอก ผัดผักรวมแสนอร่อย เราเป็นคนทำงานเนาะ เรากินแต่ ผัก มันก็ไม่มีแรง แล้วก็ ไม่มีแรงทำงานก็เลยไม่ไหว แต่ว่าจะหยุดกินตอนเย็น ตอนเช้า จะยัดให้มันเยอะๆ แต่เวลาทำงานมาเขาหิว กินอะไรก็อร่อย กิน ถ้าอะไรไปก็อร่อย มีคนหนึ่งเขาถามมาว่าแม่เว็บทำไมแม่เว็บกินข้าว อร่อยจังเวลาเขามาเที่ยวเล่นหา เขากินไม่ได้เลย เขากินแบบนิดๆเขาก็อิ่มแล้ว ทำไมแม่เว็บกินอะไรก็อร่อย ดูอร่อยไปหมด ไม่รู้ เป็นเพราะยาหรือเปล่า ยาที่ หมอเขาให้มาเป็น แต่ว่าแม่เว็บคิดว่ามันไม่ใช่นะ เพราะว่ามัน กินก่อนหมอให้ยามากินตอนที่ น้ำในหูไม่เสมอกันอ่ะ กินมาก่อนหน้านั้นแล้ว ตั้งแต่ทำ YouTube เริ่มกิน กินได้กินอ้าวหิว อะไรก็หิวไปหมดแหละ